สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ย่างหาหลิ้นค่ะพี่น้อง เรามีของฝากด้วยนะคะ จากแม่ลุนี ก็เพิ่นบอกให้แบ่งๆกันกินเนาะค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปให้พี่ปีแน่ ให้บ้านควนดูแน่ กับบ้านพ่อไพ่สมนึกนั่นสิ ก็หลายๆบ้านนะคะ แบ่งๆกันกินนะคะ จากคุณแม่ลุนีนะคะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อ นี่ตั๊กแตนเนาะ ตั๊กแตนพี่น้อง เอาไปฝากบ้านพี่ปี คุณนาย คุณนายถืกอุ้มเหยียบหางย่านเลย บ่กล้าเข้าใกล้เขาเลย โอ้ ผุนงัวเป็นฝูงเลยทั้งหนา
เจ้า ลักษณะมันว่ามันจังผิดบ่นี่
นี่ละ นายย่าน มันหลวม มันไข่แน่น ยังล่ะทางผุน คุณชายทองออกนำหน้าไปแล้ว คุณชายทอง ฟ้าวแฮง ฮู้หม่องไปบ่บุ ฝนก็สิมาแล้ว รถเพิ่นเด้อ เออ ตังเจ็บแล้ว เหยียบหางตังเนาะ เดินสวยๆนะคะ ไปแล้ว คุณชายทองออกนำหน้า คุณค่ะ คุณชายทอง อันนี้ก็นักเลงแฮง นอนไก่อุ้ม อุ้มเหยียบหาง คุณนาย ห้องตกใจหมด ไปแล้วนะคะ อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง ครึ้ม อย่าเฮากันอย่าเฮากัน ท้องก่อนหาอย่างละท้องก่อน ฮะ ย่างสำรวจ เอา ไปไปไป ไป โอ้ย ต้นกล้วยเขาสิเหี่ยว เข้มเนาะ คุณชาย ไปมองได้ก็ เหี่ยวแผ่วไว้ ไปเลยไปเลย
ขายตั๊กแตนวะ ขายตั๊กแตน
<laughs> เฝ้าเฝ้าเฝ้า หืมหืม ขอบคุณคุณแม่ลุนีนะคะสำหรับตั๊กแตน
ใช่ ใช่ ตั้งแต่เลยอุ้มจับจับเลย
เอา ถือได้ติ กล้าถือบ่
เก็บ เก็บบน
เออไป
โอ้
<laughs> ถือตั๊กแตนได้ให้พ่อสิม เอา เลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ตกใส่น้ำเด้อนั่น บ่ต้องทอดนะ <laughs> ไปเลย แม่ค้าขายตั๊กแตน อาตั๊กแตนบ่แพงบ่แพง
พี่อุ้มมาแล้วพี่อุ้มมาแล้วผมจะทักทายพี่
บ่แพงบ่แพง
แพงบ่แพง
เอามาให้บ่แพง
เดี๋ยวเอาขึ้นโอ้ขอบคุณค่ะ
ตั๊กแตน
เขาอุ้มพยานตั๊กแตนนะ ไต
ถือมาเกเดเกเดอยู่
เห็นถุงกระเจียวเลยมาเด้อแม่มื้อนี้มา กินตั๊กแตนทอดครับผม
น้องใบเขา โอ้ยไปเล่นทรายเพิ่น
ขอบคุณแม่ค่ายพ่ออุดครับ
จากคุณแม่รุ่นนี้
ขอบคุณแม่รุ่นนี้นะครับ
แม่รุ่นนี้เพิ่นให้มาแจกกันกิน
ตั๊กแตนตัวเป็นเลยครับกิน
โอ้ยเบิ่ง
เห็นเลยครับเห็นเลยครับ
สาสู่สาทรายเหมือนละทรายเพิ่น โอ้ยพุ่นพุ่นทั้งพุ่นก็อยากได้ขอ
สาวแก้มป่องมาแล้วมาส่งออเดอร์เก่งเก่งเก่งมึงครับตั๊กแตนครับผมพ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่อุดเลี้ยงพ่อข้าวจักเดือนแม่ค่ายนี่
2 เดือน
2 เดือนได้จับเดียว โอ้ย
เดือนก็กลัวนี่ล่ะบ่ถึง2 เดือนดอก
เนาะมันแบบว่าเขากินได้นะผมเรามีหญ้าให้กินหญ้าก็บ่ได้
ถอยถอย
บ่ได้ให้น้ำได้นี่ให้แต่หญ้า
ปลอดสารพิษปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษเพราะว่าหญ้าพ่อใหญ่อุดปลูกข้างบ้าน
นี่ข้างบ้านนี่แหละ
ใบเขาใบเขาอยากมา
ไม่เก่าอยากออกกั้นข้อไว้ตัวหนึ่งกั้นไว้สูงสูงไว้วันนี้ประตูบ่ทันได้ผ้าออกกับน้ำ
เอาจับเบิ่งจับเบิ่งจับเบิ่ง จับเบิ่งจับเบิ่ง
เห็นบ่พี่อุ่มมาเยี่ยม
อีหยังล่ะ
พี่อุ่มมาตักแตนมาส่ง ไปไล่ขางก็ได้ ตรงนี้มันเจ็บเอิ้น
มือหน่อยสิจับน้องกล้าจับบ่เอาจับเบิ่งจับเบิ่ง
บ่ต้องห่วงเด้ใบเก่าบ่ยุ่งยากเด้ใบเก่า เอิ้นมีการร้องมีการ
ฮะ เฮ้ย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 เสียงห้องเออห้องใส่
ว่างัววะ งัวหน่อยบ่
เสียงอันสร้างมุเขาย่างกับเพิ่นว่าสร้างเพิ่นว่าตัวอะไรวะเล็ก
อุ้ม อุ้ม อุ้มทักทายน้องแล้วจับเบิ่งจับเบิ่งบ่กล้าจับแล้ว
บ่ต้อง
เออเออ
ห้องระยะเลย
ๆออกเสียงเสียงคนบ่ทันอ่ะพุ่นเสียงบ่คือจังท่านคือหมู่เขา ก็เติม
บ่กล้าบ่กล้า ย่านน้อง
รางวัลอุ้ม500เดี๋ยวโอนเลยพ่ออูดแม่ค่ายสบายดีบ่ค่ะ
สบายดีครับ
สบายดีค่ะ
คะแนนให้พ่ออูดแม่ค่ายครับ500คะแนนครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับแม่ตาลครับ
โอ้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  เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
พันแม่ค่ายเลยมันบ่ครับนี่แม่ตาล ขอบคุณมากมากเลยนะครับ
ไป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 
เลย
ลักหญ้าเพิ่นแล้วนั่นไปลักหญ้าแล้ว
เอาให้กินแล้วคุณอ้อยอ้อยอยู่ตั้งห่าง อ้อยก็มีหญ้าก็มี คุณเอ้ยไปหาพี่อุ่ม เออบ่ย่านเด้อ
จับเบิ่งจับเบิ่งกล้าจับน้องบ่
มามามา มามา มา
กล้าเอาบ่
ครับ เอา พ่ออุดได้ไป โอ้ย โอ้ย
ไปแล้ว
บ่ได้ย้านพี่อุ้มเด้ แต่ว่าอัน
ย้านอ้อย เอานี่ล่ะ เอา
เลี้ยงเลยพ่อเสก จะได้จับ จะได้จับ
มา
ขาย คือแม่ขาย โอ้ย เรียกหลายเยียดเดียวพอดีบ่มีบอกตลาดออกครับ
บ่มีดอก หายาก ขายยาก เมื่อยนำ ยากอีหลี
บ่มีหม่องส่งนำ ต้องหาลูกค้าไว้นะครับผม อัน แต่ว่าพ่อเข็มมันสร้างสามตัวนี่ก็ตัดหญ้าปลูกหญ้ากันนี่แหละครับ เดี๋ยวค่อยหาธุรกิจ
ถ้าสิเลี้ยงเจ้าก็เลี้ยงอันเดียว
เลี้ยงอันเดียว
เมื่อแล้วก็จะออกแล้ว
จะเอาไปให้เขาเลี้ยงอยู่บ้าน
เลี้ยงอันเดียวแล้วอัน
เจ้าของยาก
ค่อยเลี้ยงกัน
เจ้าของก็ยาก
เลี้ยงเดียวก็พอ
โอ้ แม่ตาลส่งผ่านทางพ่อติ๋ม โอ้ ครับผม ครับผม เดี๋ยวแม่สมกลับมา เดี๋ยวเอาไปให้แม่ขายด้วยครับผม
ครับ
ครับผม
ขอบคุณแม่ตาลหลายๆ ครับ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณแม่ตาลนะคะ
เดี๋ยวแม่สมมาจากตลาด เดี๋ยวคะแนนไปให้แม่ค่ายนะครับผม
เอา
ไปแล้ว คือบ่ไปหาน้อง
มา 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 มา
เพิ่นไปติดสาวไงเดี๋ยวแล้วเพิ่นไปหาพี่ปี
มา มา เฮ้ย เฮ้ย
พี่มิ่ง พี่มิ่งย่างผ่านที่ข้างนอกก็ยังข้างหาเนาะ พูด
เออ ย่าน
ก็ย่าน ย่านเสียงนี่นะ
เออ ย่านเสียง
งัว งัวหน่อย
เออ
เฮ้ย
ย่านอุ้ม ย่านอุ้ม ย่าน เจ๊จังหูย่านน้อง
ลูกสาวฉันไม่ธรรมดานะคะ
นั่น เออ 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 เออ
เอ้ย ผมเบิ่งนอกคนนี้เรื่องห้องนี่
น้องควักมือ
ถอย ถอย
ตรงกลาง กลางจะไปจับทีเด้อ หันดากก็ได้ หันก้นก็ได้ หันก้นมา
มา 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 อย่าไปจับ หยามศีรษะ มาเด้ มา มา
พุ่น พุ่น ไปแล้ว ไปแล้ว พุ่น โอ้ ไปเรียนรับพี่อุ้ม โอ้ ไปเรียนรับพี่อุ้ม ไปทางพุ่น เอาเลย
ปลูกแล้วละติหญ้านั่น
บอกกำลังจะใส่
ไถอีกก็มี
ใส่สองอันเป็นบวก เป็นบวก
ไถคือกันล่ะนี่ บ่ทันได้ยกลงอีกหน่อยหนึ่ง
อื่นรถเพิ่นจะค่อยอันนี้
โอ้ย สาธุสาไส
อ้อยก็ได้
มาเลย มาเลย ใบเขา ใบเขา เร็ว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 
หญ้าก็ได้
ตัง
เอาเปล่า โอ้ย
นั่นนั่นย่านบ่ย่านบ่ อุ้มย่านแล้ว
วิ่งตามเพื่อน
นี่นะคะ
ปล่อย ปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อยปล่อยปล่อย
โอ้เลี้ยงกินข้าเพราะเสียงเด็กสิมุ่นนะ
ปล่อยปล่อยปล่อย
<laughs> เริ่มเต็มแล้วเนาะ
โอ้ยเพิ่นนอนเต็มอิ่มยามเช้ามันบัดนี้แล่นส้นคนดีก็อย่างตำละอันแต่ว่าบ่ได้
ดังดูดู
อันนี้แห้งดอกแต่ว่าเพิ่นมักสีมักถู มักถูพอนี่ ถ้าออกไปอาบน้ำมื้อนี้บ่ทันได้ออกไปเด้อแม่ตมจะมาไว้บ่ ออกพ่อแม่ได้ถูต้นไม้ นั่นมาแล้วเว้าแล้วก็มาแล้วพอดีเลย ตั๊กแตนมาส่ง
เอ้ยโอ้ยโอ้ย ดัง ดึงจะมา เสียกเจ็บมือเลย
เด็กน้อย สวัสดีแม่ค่ายพ่อพูดด้วยค่ะ50 บาท
ครับสวัสดีครับ
ก็คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
เลี้ยงเด็กที่ใจมากเอาคะแนนหน่อยนะครับใน500แม่ตาล